กฎเขาตั้งไว้นานแล้วเออทักไปแล้ว
เอากดมีไม่แหกนะแอดไม่รู้เหรอ หืม
ถ่ายรูป
แจไปจับ
ผมว่าน่าจะเป็นบ้านพวก0.7ป่าวะที่จะมาตั้ง แล้วทำไมมันต้องทำกำแพง
ไม่ใช่ถ้
ไปจ้า
หึ
ไป เดี๋ยวหาไขควงติดตัวไว้ก่อนไขควงงัด นั่นหมดละ
ำเออในนี้ มีประตู ตัวเวลสาม
มันไม่วางระเบิดไว้เหรอ
ไม่แน่